ครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงมวลซืน และมหาเฮงพาม่วน ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้ เนาะ มา เปิดผู้ไม่พี่น้องเนาะ ตามจนเจอเพราะว่า เลขอาจารย์น้อยร้อยล้านครับผมเนาะเพิ่นให้โชคเขามา สามงวดสี่งวดติดแล้วพี่น้องเพิ่นเลยอ่า อยากแบ่งปันแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ที่เขามาติดตามทางช่องครับเนาะเพิ่นเลย โทร หาทางช่องครับผมเนาะเพื่อ
ครับ
ปรากฏเห็นเพิ่น
ครับ
ก็เลยนำหาบอกเฮ้ยว่าแบบใด
ก็บ่คิดว่าสิได้ อั่น สิเห็นเพิ่นนะครับ
ครับผม
ก็เลยนั่งสมาธิไปเห็น เอ้า ท้าวเวสสุวรรณนี่เห็นอยู่วัดว่าซั้น
โอ
ก็เลยดึงจิตออกมา
้
อ้อ มันคิดไปซื่อซื่อติซั้นดอก
อืม
เวลาอ้อ
อืม
เพิ่นอยาก
เห็นเพิ่นไปทางหาบ้านอยู่บ้าน
แบบว่านั่งสมาธิไปเนาะ
ครับผม
นั่งภาวนาไปเห็น อื้อ สุยสีก็สีเดียวกันนี่ล่ะครับเนี่ย
โอ
สีเดียวกันเล้ยเป๊ะ
ครับ
ก็เลยว่า อ้อ เพิ่นอยากได้หยังน้อซั้นดอก
ครับ
อืม อืม ก็เลยว่า มากราบมาไหว้มาขอโชคขอชัยนำนี่ล่ะ
โอ
อืมอ่างวดมื้อหนึ่งก็ขออยู่นี่ล่ะ
้ ครับผม
ได้เต็มเต็มงวดมื้อหนึ่งเต็มเต็มเลยครับ
ได้เต็มเต็มเลย
อือ ได้ สาม ตัวบ่ครับ <chuckles>
ได้สามตัวแต่ว่าเพิ่นให้สับตัวหนึ่งซื่อ
ฮะ
อืม
อ๋อ
อืม
บางตัวหนึ่ง
บางตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งให้สองตัว
แต่ว่าที่จริงได้
อ่า
สาม ตัวเพื่อบัด
ได้สามตัว
เพิ่นบังไว้ตัวหนึ่ง
อ่าตัวหนึ่ง
ก็เลยได้เข้าเต็ม ๆ สองตัว
เต็มเต็มเต็มสองตัวทั้งเทื่อเพิ่นให้ให้ปัญหาหน่อยหนึงนะ
อืม อืม
ให้หลอกตัวหนึ่งไว้
ครับ
สินะ
เออ
ให้หลอกตัวหนึ่งให้ให้เอาสองตัว
โอ
เอาสิ้
เพิ่นเน้นแค่ สอง ตัว
ให้สองตัว
อืมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งทำมาหลอก
อืม หามาหลอกไว้
อ๋อครับผม
อืมเฮ็ดแบบให้ให้บางๆหน่อยหนึง
ครับ
ทั้งเทื่อนี่หันใส่หันให้สามตัวแม่นบ่
อืม
มันก็บังตัวหนึงไว้
เออ
ครับ
ให้ขึ้นลงเอาซื่อๆ
อ๋อ
ตัวตัวที่สามนี่เนี่ย
โอ้ โหก็ใกล้เคียงเลย
ใกล้ๆแค่นี้แต่ว่าให้สองตัวท้ายเห็นบ่แต่ว่าตัวที่สามให้บังหน่อยหนึงให้ให้ขึ้นลง้เอา
ครับ โอ เอาละสำนักก็ได้
อ่าลางเทื่อนี่
อืม
บังบังไว้
อืม
ให้ขึ้นลงเอามาซื้อก็มี
อืม
ครับ
ถือคือเก่า
อ
อืมนี่นี่
ื ม
ถือหลายเงินแหละ
ไอ้ยา
ครับผม
ลางเทื่อนี่ตั้งเฮ็ดมานี่ได้สามงวดเลี้ยงเลย
สามงวดติดๆพี่น้อง
สามงวดซ้อน
ครับสามงวดซ้อน
ทั้งหมดนี่เฮ็ดมาได้จักงวดครับ
แต่เข้าพรรษาเด้รู้หลายงวดเลย
เอ้าเขาพรรษาก็เฮ็ด
อืม
พรรในพรรษาบ่เฮ็ดครับออกพรรษาบ่เฮ็ด
โอ้
ก่อนเข้าพรรษาน่ะ
ก่อนเข้าพรรษาเฮ็ดแต่ว่าในพรรษาบ่เฮ็ด
โอ้ครับผม
ครับ ออกพรรษามาเอาออกพรรษามาหนึ่งนี่ได้มานี่มานี่งวดที่
อ่า
อืม
สองเขานี่
อ่า
อ่างวดงวดที่แรกมาขอก่อนเข้าพรรษาบัดนี้มันเข้าพรรษามันเหลืออยู่สี่ห้ามื้อก็แล้วมาขอร้องมึง
ครับ
ครับ
อันนั้นเขาเลขเขาเลขฟัน
อืม
ก่อนจะมาฟันเขาเขาเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
อืม
มันนั่งหั่น
โอ
อ๋อ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
้ โอ
โอ้ครับผม
เออ
อื้ม
ก่อนที่เขาพรรษาหั่นบ่ได้มามันมาขอร้องก่อนที่เข้าพรรษา
อืม
ได้อ่า หกสอง
ครับ
มันออกหกหนึ่งเสีย
โอ
อืม
อืม
นี่จังซี่นี่บัดนี้
้
ต่อมางวดที่สองมามาขอขอพรรษาบ่
ครับ
ออกหกสองตัวเก่าอีก
โอ
โอ้
ขอที่เดียวได้สองเหลือได้สามเทื่อดิ
้
โอ้
ครับ
อ่ามันสิเป็นซั่น
โอ
อืม
อ่า
้
ให้แม่นอยู่เนี่ย
โอ้แสดงว่าสามงวดติดๆบ่ทันหลุด
อื
เน้นๆ
ม
อืม
เนื้อๆทั้ง
อืม
บนทั้งล่าง
อืม
อืม
ก่อนจะมานี่เนาะก่อนจะมานี่
ครับ อ่า เป็นจั่งใดครับ
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นว่าเงิน
อ่า ฮะ
อืม
เงินเนี่ยเงินเก่าเป็นเงินเหรียญบาทเก่าของสมัยก่อนเนาะ
ครับผม
เออ
เอาเปิดมึงนี่เต็มกระปุก
อื
โอ้
ม
เอ๊ะอันยังสิบ่โศกเงินได้บ่ก่อนจะมาเนี่ยคืนนี้เมื่อคืนนี้
ก่อนก่อนสิมานี่บ่
มื้อคืน
เมื่อคืนนี่
ครับเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้อ่าโทรไปหามาเฮงว่าซั่น
ครับ
อา
โอ้
อ๋อมื้อนี้ได้ไปขอเลขเด้อนะคันฝันจังซี่นั่น
โอ
อ๋
้
เออขอแล้วว่าเออเว้ากันแล้วสิมาขอเลขกันในความฝันนี้เนี่ย
อ
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยตกใจว่าเออมื้อนี้ต้องไปขอโชคกันนะซั่นมันฝันแบบนี้ซั่น
อื ม
อืม
ก็เลยโทรหาอีกแหละโทร
โอ้ แบบ
ก็เลยเฮ็ดให้เป็นจริง
หาว่าซั่น
บ่ได้ตั้งตัวบ่ได้ตั้งหลักเลย
อ่า อืมบ่ได้ตั้งตัวเด้อ้อ
แม่น
เออ
บ่ได้บอกเพิ่นมันสิจะได้น้อว่าซั่นตั้ง
อา
เออ
หลักว่าโทรไปลองมึงว่าซั่น
เออ
พอมันขึ้นนี่ฝันนะ
<chuckles>
ครับ
ครับผม โอ้ฝันเกี่ยว
กระปุกเงินอ่าฝันเกี่ยว
อืม
โอ
อันนี้กระปุกเงินน่ะเต็มเงินเก่า
้ ครับ ฮึ
เงินเหรียญเก่าเหรียญบาทเหรียญเฮาเก่าก่อน
ครับ
เลขนี่คิดว่าเนี่ยถามว่ายังยังเลขยังมาขอเลขได้นี่
อืม
อา ความคิด
เลขตัวว่าอยู่ตัววางใกล้ๆกับเก่านี่ล่ะคิดว่าเนี่ย
ตัว
อา
สิบ่หนีนี่ดอก
ตัวที่ ตัวที่ออกที่ผ่านมานี่บ่หรือจั่งใด
แต่ยังบ่รู้ว่านี่เออมันสิอยู่อยู่ใกล้กับเก่านี่นี่
อืม
พวกเงินเหรียญเก่าเนาะเหรียญบาทเก่าเมื่อนึงกันก่อนจะมานี่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินไปให้สองแสน
อืม ๆ อืม
ครับ
อืมเอาไปเอาไปเอาไปสองพันว่าซั่น
อืม
อา
เอ๊ะมันสิบ่โศกบ่ว่าซั่น
โอ
ก็มาเพิ่นเอาเงินมาให้แล้วซั่น
้
อืม
หันมาสิต้องโศกแล้วว่าซั่น
โอ
อืม
้
อันนี้ก็ตีเลขความดิมาให้สองแสนเอาไปให้สองแสนเอาไปสองแสนก็สิบสิบเหลืออยู่สิบแปดว่าซั่น
อืม
โอ้
มันก็ต้องเปลี่ยนมีอีกละซั่น
อืม
มาขอให้มันเข้ากับตัวนี้ความฝันก็ยืนแม่นดอกเพิ่นผู้เดียวเห็นน้ำมันต์ขึ้นก็ตัวเดียวกันเลย
โอ
โอ้แปด
้
น้ำลงไปบัดนี้อืม
อืม
แปดห้าเลย
บัดนี้ก่อนก่อนที่มานี่ก็เลยฝันว่าได้เงินเก่าอีก
อ่าเงินตัวเก่าเงินเหรียญบาทเก่าเตรียมบาทพอเก่าตัวเก่าเต็มปุกอืม
อืม เออ อืม
โอ
อืม
เหรียญบาทเก่าๆ
้
เหรียญบาทเก่าเก่าตัว
อา
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เก่า เก่าเก่า
อา
อืมเลขตัวเก่าที่ขอมาบอกคือเลขที่ออกมาตัวเก่านี่บ่รู้นะอ่า
โอ้ ครับผม
ก็มาลุ้นกัน
เอามาลุ้นกัน
อืม
โอ
ว่านี่ขึ้นตัว้ใดเพิ่นให้ตัวใดนะ
โอ
อืม
้
อืม
สามงวดติดๆเนาะถือเบิดตำบล
อ่า
อืม อืม
เอาจังนะครับเนาะเดี๋ยวไปไป
ครับผม
เพิ่นไหว้ภูมิกับเลยครับ
โอ้ จั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามนำกันครับ
อ๋อที่ไปที่มาครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่าน
ดูงามๆได้สิบ่รู้เรื่องตัวใดน่ะสาธุสาธุสาธุอากาชนะมะอากาชนะมะอากาสนะมะอากาสนะมะอากาสนะมะ <coughs> นานะอาชานะมะไม่โชคมีไสไสโยไสยนะมะอากาสนะมะอากาสนะมะอุกาสนะมะมิโชคมีไสไสโยไสยนะมะอากาสนะมะมิโชคมีไสไสโยไสยนะมะอุกาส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 นะอุกาสนะมะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนามะอุกาสนามะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอากาสนามะอุกาสนามะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะอุกาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนะอุกาสนามะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะอุกาสนามะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนามะอุกาสนามะ มิโซมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอากาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนามะอุปกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยะ นาอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมะมิโสมิไซไซโยไซยนามะอุกาสนะมะ มิโสมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไซไซโยไซยนามะอากาสนะมะ สาธุสาธุอุกาสนะอุกาสนะอุกาสนะมะมิโสมิไซไซโยไซยะ เขียนให้ตัวแบบนี้เนาะมัน
หืม
มันเกิดคล้ายกัน
อืม เอาพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นยังไงบ้างครับผม เนาะ
อืมก็เขียนแบบนี้ให้มันแบบนี้ ยำ
อืมสองตัวแล้วบอก เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้งาม
ฮะ
มองงามไปตัวนึงคอยตัวนึงคอยตัวนึงงามกว่านี้ดิ
โอ้เอา
มองงามเอาจนงามเนี่ยอืม
จังรอนำกันนะพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะ
ครับ
เบิ่งให้ดอกว่าเอ่อจับได้ตัวไหน
อืม มองงามเนาะเอางามตัว
อ่า
อืม โอ้ย้านว่ามันบ่งามเอาใหม่
เอางามงามเอางาม
เอาให้
อ่า
เอางาม
ที่จริงแล้วเอาสามตัวบ่ครับ
อืม
คันงามแม่นบ่
หาพระเพิ่นให้
เออ
หันเพิ่นสิให้นี่เพิ่นสิหยอดไปเรื่อยดอกแต่ว่าหันมันบ่ให้เนี่ยมันสิบ่เป็นตัวเลข
อ่า
โอ
เอาก็
้
อ่า
จะเบิ่งบ่รู้เลย
บ่เหลือแล้วเป็นตัวเลขแล้ว
ครับผมเอาพี่น้องเนาะ
สิบ่ขึ้นเนี่ยป้องปอกปอกนี่ล่ะ
อ่
ครับ
ขออีกตัวนึงดูงามๆดู
า เอางามเด้อปู่เด้อคอยแตกสามตัวเด้อปู่
อืม
อืมเอาครับ
อ่าลูกหลานจะได้พา เอฟ ซี มาซอยสร้างตัว
แม่นแล้วครับผม
แม่น
ได้สามตัว
อืม
อ่าสมลูกสาวมาอยู่มาไก่แน่
เดินทางมาทางไกลเนาะ
เด้อ อ่าลูก
เอาเอาเอาอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อืมเอาอีกตัวหนึ่งครับ
เอาอีกตัวหนึงนะปู่
เอางามนะงาม
อยู่ที่ครับ
เด้
งาม
อ
ตัวใดบ่งามเพิ่นก็สิคัดออกเด้อครับเด้อ
อืม
สาธุสาธุสาธุมากาชนะมา
บ่เป็นตัวเลขเบิ่งบ่ออกก็สิคัดออก
อืม
กาชนะอุกาชนะอุกาชนะมา <coughs> มิโซมิลาปิไซโยไซชนะมาอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะอุกาสนะมาอากาสนะอากาสนะมานะมาอานะมากาสนะ <coughs> นะอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนะมาอุกาสนะอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมา
โอ้ โอ้ โอ้
มิโซมิไซไซโยไซยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุ
โอ้
งามเลยปู่
กาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมา <coughs> มิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมาอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยะ <coughs> สาธุสาธุมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอุกาสนะมามิโซมิไซไซโยไสยนะมาอุกาสนะอุกาสนะมิโซมิไซไซโยไสยนะมาอากาสนะมา <coughs> สาธุสามิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะมะ มิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะมิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะมะนะมะกาสนะมิโสมิไสไสโยไสยะ สาธุสานามะอากาสามิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะมะอากาสนะมิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะมะ มิโสมิไสไสโยไสยนามะอุกาสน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 ะมะ มิโสมิไสไสโยไสยนามะอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมะ เอา
อืม
หยุดแล้วบ่
เอาสาธุสาธุ
อ๋อ
เอางามได้ครับ
เอาไว้จักหน่อย
อืมยายเพิ่นแหน่เพิ่นสิฮัก
อืม เอา พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ
อืมยายหนาๆจักหน่อยเนาะ
ได้ ครบสามตัวแล้ว
ครับผม
เนาะแต่ว่าจะเป็นตัวไหนพี่น้องเห็นเป็นตัวไหนเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอสามตัวแตกเด้อปูเด้
สาธุสาธุเอาแตกๆเด้อปู่เด้อตัวนี้ล่ะ
อ อืม อืม
งวดนี้ล่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อื ม
ดู
หาเบิ่งเพิ่นยกออกมาครับให้เพิ่น
อืม
จะได้บัตร
อาจารย์เพิ่นแปลให้
อ่า
ให้เพิ่นเว้าให้ฟังครับเนาะตัวใด
อันนี้เป็นนี่ก่อน
อ่า
อืมครับ
ตัวที่สองตัวที่สาม
อืม
อื
อาจารย์แปลตั้งพี่น้อง
ม อ่า อืม
ตัวยังเนาะบัดนี้เนาะนะ
อืม
ไอ้เด็กอยู่เนาะบาดนี้เนาะ
อืม
ปีนได้ อืมสีคือเนี่ย
นี่บ่
อ
อืมื
มคือคือว่าเนี่ย
อืม อ้าวพี่น้องพี่น้องเห็นเป็นตัวใด
ฟังฟังครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า
ตัวนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้สองตัวเพิ่น
โอ้
สามเจ็ดห้า
โอ้
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าครับ เอฟ ซี ครับตกเก่า
อืม
ตัวเก่า
สามเจ็ดห้า
โอ้ ครับผม
ประจัดเลยเนาะ
เนี่ย อันปีนขึ้นมามันจะเป็นซองนะ
ครับ
อืม
นี่ปีนขึ้นเป็นซอง
เออ
ห้าสิครับ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าเลยครับ
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดสองปีนขึ้นให้ได้เนี่ย
อ่า
ครับ
อันนี้บ่อันนี้ปีนเขาตีปีนนะ
อืม
ครับ
อันนี้พอปีนเจ็ด
เอาตรงๆเลยคือบ่บ่ปิ้น
อ่า
สามเจ็ดห้านี่อันนี้มันป่ะอืม
โอ
เออ
้
โอ้งามแท้เนี่ย
เอาเอาหัวขึ้นเทิงๆไปหยัง
อืม
หัวน้อยๆขึ้นเทิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังจังสิเป็นสองติโอ้อาจจะ
ๆเป็นเจ็ดเด้น่ะ
ถ้านี่เป็นเจ็ดนี่นี่
เออถ้าเอา
เจ็ด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เจ็ดใช่ไหมเจ็ด
เออ
ห่วย
หืม
มันจะมาเจ็ดเจ็ดบ่
สามเจ็ดเจ็ด
ว่าคือคือเลย
เออ
เอาสามเจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ด
เออสามเจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองเท่านั้น
อืม